สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่นจากสำนักข่าว GTV NEWS ดิฉันจิดาภาอาจค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาติดตามสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ประจำวันที่ 8 เมษายน 2565 กันค่ะ เฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มเติม 313 ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 18,322 ราย รักษาหายแล้ว 17,820 ราย เสียชีวิตเพิ่มเติม 2 รายเป็น 41 รายค่ะ เฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอหัวหินนะคะ พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มเติม 76 ราย อำเภอปรานบุรี 45 ราย อำเภอ300ยอด 50 ราย อำเภอกุยบุรี 23 ราย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ 56 ราย อำเภอทับสแก 20 ราย อำเภอบางสะพาน 31 ราย และอำเภอบางสะพานน้อยอีก 12 รายค่ะ และสำหรับสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยนะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มเติม 25,140 ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 1,609,613 ราย รักษาหายแล้ว 24,854 ราย เสียชีวิตเพิ่มเติม 89 ราย เป็น 4,179 รายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ เทศบาลเมืองหัวหินได้จัดการแถลงข่าวการจัดงานประเพณีสงกรานต์รูปแบบ New Normal ค่ะ
ก็ไม่ดี การกลับบ้านเนี่ยก็จะอันตราย
เวลา 13 นาฬิกาวันที่ 7 เมษายน 2565 ที่ห้องนเรศดำริเทศบาลเมืองหัวหินนายนพพร
เรื่องของสัตว์เลื้อยคลานก็ดี วัยสดใส
วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินประธานแถลงข่าว
ท่านรองนายกเทศมนตรี แล้วก็
งานประเพณีสงกรานต์เทศบาลเมืองหัวหินประจำปี
ต้องนำ ทั้ง
2565 มีนางลิสาอึ้งเฮง ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหัวหิน นายศิรสิทธิ์เติมพงษ์ธานิน อุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นางอรุณคงดี ประธานชมรมวัยสดใสหัวหินร่วมแถลงข่าว โดยมีรองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รวมทั้งกลุ่มผู้อาวุโสเมืองหัวหิน โดยการนำของนางอรุณคงดี ประธานชมรม กำหนดงานจะมีขึ้นในวันที่ 11-13 เมษายน ณ ชายหาดโรงแรมเซ็นทราแกรนด์บีชรีสอร์ทแอนด์วิลล่าหัวหิน จัดให้มีการละเล่นพื้นบ้าน ผีพุ่งใต้ แม่สี ผีอึ่งอ่าง รำวงย้อนยุค และรวมทั้งการออกร้านอาหารท้องถิ่นเมืองหัวหิน จัดให้มีการประกวดนางสงกรานต์ นางงามรีไซเคิล และวันที่ 13 เมษายนวันสงกรานต์ และเป็นวันสุดท้ายของการจัดงาน ช่วงเช้าเวลา 9 นาฬิกาจัดให้มีการสืบสานประเพณี สรงน้ำพระพุทธสิหิงค์ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ และยังมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านเก่าแก่ของเมืองหัวหิน ให้กับคนในชุมชนได้สนุกสนานกัน การแถลงข่าวในวันนี้ทางชมรมวัยสดใสเมืองหัวหินยังได้จำลองเวทีรำวงย้อนยุคและการละเล่นผีพุ่งใต้ซึ่งเป็นการละเล่นพื้นบ้านของหัวหินที่มีคุณค่าควรอนุรักษ์ไว้โดยนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินยังได้มอบหมายกองการศึกษาบรรจุเข้าในหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหัวหินนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินกล่าวว่าเทศบาลเมืองหัวหินจัดงานประเพณีสงกรานต์โดยใช้พื้นที่บริเวณหน้าชายหาดหัวหินบริเวณหน้าโรงแรมเซ็นทราแกรนด์บีชรีสอร์ทแอนด์วิลล่าหัวหินรวม 3 วัน 3 คืนในรูปแบบ New Normal มาตรการ HDC เทศบาลเมืองหัวหินพร้อมกล่าวอวยพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทย
จัดทั้งหมด 3 วัน
ครับก็ปีนี้เป็นปีที่ เรา จัดเที่ยววิถีถิ่นนะครับชมวิถีไทยเพลินใจบนชายหาดนะครับเท่ากับว่าหัวหินนั้นไม่เคยจัดงานประเพณีสงกรานต์ในลักษณะดังกล่าวนะครับ ก็คือนำ ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ มาร่วมกันจัดการละเล่นพื้นบ้านนะครับ มารวมกันซึ่งหลาย ๆ การละเล่นเนี่ยต้องบอกว่าบางครั้งผมยังไม่เคยเห็นนะครับ ซึ่งจะมีเกิดขึ้นบนชายหาดหัวหินในวันที่ 11 12 13 ทั้งการก่อพระเจดีย์ทราย การละเล่นผีพุ่งใต้นะครับ ซึ่งเป็นการเล่นที่มีมาอย่างยาวนานและการเล่นผีอุงอ่าง การเล่นแม่สีนะครับ การเล่นหึ่มยึดนะครับ การเล่นพวกนี้ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวหลายๆคนนะครับ หรือแม้ทั้งคนหัวหินเองในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ไม่เคยเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดงานในครั้งนี้จะทำให้ทุกคนนั้นได้เข้ามาร่วมรู้ว่าในอดีตนั้นหัวหินเคยมีการเล่นอะไรบ้าง แล้วเรายังมีการประกวดนะครับนางงามรีไซเคิลนะครับ ซึ่งเราก็เป็นเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ถือโอกาสนำเรื่องของการนำวัสดุที่ รีไซเคิลนั้นมาใช้ประดับนะครับ เพื่อที่จะให้นางงามนั้นได้ใส่ประกวด นะครับก็จะเรามีอาหารครับ อาหารพื้นถิ่นของเราก็จะมีนะครับพวกหอยเสียบมะละกอ ครับ ปิ้งงบ จับไม้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อาหารที่ เป็นอาหารของชาวหัวหินนะครับ ก็จะอยู่บนชายหาดหัวหิน จุดเดียว เกิดการแพร่ระบาดโควิดขึ้นแห่งแรกในประเทศไทย เพราะฉะนั้นการวางมาตรการนะครับ ก็ต้องตรวจนะครับ ตรวจเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับ ต้องมาไม่น้อยกว่า 3 โดสนะครับ แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิ โดยการแอลกอฮอล์เจล แล้วก็เรามีเรื่องของการให้วัคซีนทางสังคมก็คือ HDC นะครับ กับเมืองเราอยู่แล้ว ก็คิดว่าหัวหินปลอดภัยแน่นอนครับ
เทศบาลเมืองหัวหินได้จัดการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยบนถนนเทศบาลเมืองหัวหินครั้งที่ 2 เพื่อเน้นย้ำมาตรการความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 8 เมษายน 2565 ที่ห้องประชุมพูนสุขเทศบาลเมืองหัวหิน นายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนเทศบาลเมืองหัวหินครั้งที่ 2 เน้นมาตรการความปลอดภัยช่วงเทศกาลสงกรานต์ มีรองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนกองงานในสังกัดเทศบาลที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุม โดยมีผู้แทนจากงานจราจรสถานีตำรวจภูธรหัวหิน ร้อยตำรวจโทเกตแก้วโกสุม นายวีรสิทธิ์มีสาร ผู้แทนแขวงการทางประจวบคีรีขันธ์ ผู้แทนมูลนิธิสว่างธรรมสถาน นายวิโรจน์แถมมี ผู้แทนมูลนิธิสว่างธรรมสถาน ร่วมด้วยที่ประชุมได้รับรองการรายงานการประชุม คณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนเทศบาลเมืองหัวหินครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 พร้อมรับทราบสถิติรับแจ้งอุบัติเหตุทางถนนในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2565 ในส่วนของเทศบาลเมืองหัวหินโดยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ชี้แจงเตือนความพร้อมการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยจะเปิดศูนย์ปฏิบัติการการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน 2565 ปากซอยหัวหิน 1 สำนักช่างรายงานความคืบหน้าการทาสีตีเส้นขอบฟุตบาทและทางม้าลาย ตามจุดต่างๆที่ได้รับการร้องเรียนและเพื่อลดอุบัติเหตุ รวมถึงงานสำรวจป้ายที่ชำรุด กระจกโค้งที่ชำรุด งานตัดแต่งกิ่งไม้ริมฟุตบาททางเท้า และเตรียมติดตั้งไฟกระพริบแบบโซลาร์เซลล์จำนวน 11 ชุด ในส่วนของหน่วยงานที่เข้าร่วมที่ประชุมเน้นการดูแลความปลอดภัยจุดเสี่ยงจุดที่เป็นอันตราย ในความรับผิดชอบเพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางมายังในเขตพื้นที่อำเภอหัวหิน เมืองแห่งการท่องเที่ยวที่จะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้
พวกรถน้ำรถกู้ชีพกู้ภัย
ชายอ้างเป็นตำรวจยศรองผู้กำกับการตระเวนขายบัตรดนตรีให้กับชาวบ้าน โดยอ้างว่าจะนำเงินไปสร้างวัดค่ะ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 7 เมษายน 2565 ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนายจำเนียร อิ่มทั่วอายุ 61 ปี อยู่บ้านเลขที่ 17/1 หมู่ 1 บ้านทุ่งเค็ด ตำบลห้วยไทรเหนือ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ว่าถูกชาย2คนคาดเป็นมิจฉาชีพแต่งตัวดีขับรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาว ป้ายทะเบียนนนทหาร 7772 กรุงเทพมหานคร เข้ามาหาที่บ้าน และอ้างตัวว่ามาจากตำรวจยศรองผู้กำกับชื่อรองไก่ในจังหวัดเพชรบุรี มาติดต่อขอให้ทำบุญขายบัตรดนตรีเพื่อนช่วยเพื่อนศิลปะธรรมตามหานโม ในราคาใบละ 2,000 บาทต่อ 2 ท่าน ที่จะจัดงานขึ้นที่สนามหญ้าริมทะเลอาคารนาวีภิรมย์อำเภอหัวหิน ในวันเสาร์ที่ 30 เมษายน 2565 นี้ ก่อนถ่ายคลิปวิดีโอนาทีพูดคุยกับบุคคลทั้งสองคนไว้ได้ ก่อนที่นายจำเนียนแจ้งบุคคลทั้งสองคนว่าไม่เอาบัตร แต่ถ้าจะไปทำบุญจะไปทำบุญที่หน้างานเลยดีกว่า ก่อนชายทั้งสองจะรีบหันมาเห็นว่าถูกถ่ายคลิป รีบเก็บบัตรที่วางไว้บนโต๊ะและขับรถหลบหนีไปได้ จากนั้นนายจำเนียนได้โทรไปสอบถามพระอาจารย์เทียน วัดเก่าเขาน้อยล่าง ว่าทางวัดได้จัดงานหรือออกบัตรงานการกุศลหรือไม่ ทางพระอาจารย์เทียนตอบกลับมาว่าทางวัดไม่มีการจัดงานใดๆทั้งสิ้นในช่วงนี้นายจำเนียนอิ่มทั่วอายุ 61 ปีเล่าว่า มีชายสองคนอ้างว่ามาขอรับบริจาคเงินทำบุญ สร้างวัดเก่าเขาน้อยอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตนจึงถามไปว่าวัดเก่าเขาน้อยล่าง หรือวัดเก่าเขาน้อยบน เพราะมีสองวัด ชายดังกล่าวบอกว่าวัดเก่าเขาน้อยล่าง ตนจึงตอบไปว่าถ้าวัดนี้น่าจะเป็นอาจารย์เทียนซึ่งสนิทกับตน มีกิจนิมนต์ก็จะนิมนต์พระอาจารย์เทียนตลอด ซึ่งตนก็บอกไปว่าบ้านเกิดตนติดอยู่กับวัดนั้น ซึ่งหลานตนก็เป็นนายกอยู่ที่อำเภอปากน้ำปาน แต่ทำไมหลานไม่ทราบเรื่องว่าวัดจะทำบุญอะไรหรือขอรับบริจาค สอบถามไปทางคณะกรรมการของวัดก็ไม่ทราบเรื่อง ซึ่งชายทั้งสองคนที่มาไม่ใช่ตำรวจ แต่มาอ้างว่าเอาบัตรมาจากรองผู้กำกับชื่อไก่อยู่จังหวัดเพชรบุรี ลูกชายจึงเช็คไปที่เพื่อนที่เป็นตำรวจ ก็ไม่พบว่ามีรองผู้กำกับชื่อนี้อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีเลย ตนจึงแจ้งชายทั้งสองคนไปว่าผมยังไม่ซื้อบัตร ถ้าจะทำบุญเดี๋ยวไปเจอกันหน้างานเลยดีกว่า เบื้องต้นคิดว่าน่าจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพแน่นอน จึงอยากฝากเตือนชาวบ้าน ถ้าเจอบุคคลตามภาพดังกล่าว ขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้าตรวจสอบ
ก็ถ้าเจอปั๊บเนี่ยขอให้ช่วย บอกต่อกันแล้วกันว่า เคสเนี่ยมัน ถามว่า มันใช่สร้างวัดไหมถ้าสร้างวัดทำไมเราไม่ไปจัดเลี้ยงที่วัดทำไมไปจัดเลี้ยงที่โรงแรม ถามว่าใช่ไหมการทำบุญบังคับแบบเนี้ย บังคับหมาใบละ 2,000 บาท หรือผมบอกว่าการทำบุญบังคับแบบเนี้ยมันไม่ใช่ มันต้องอยู่ที่จิตศรัทธาว่าใครจะทำเท่าไหร่แล้วแต่
ครับ
นี่บังคับมาเลย 2,000 บาท
เบื้องต้นได้ติดต่อไปประสานไปที่วัดเขาน้อยแล้ว
ที่
ได้คำตอบว่าไงครับ
ติดต่อไปแล้วเขาบอกว่าคณะกรรมการบอกว่ายังไม่มีการประชุมอะไรมาเลยตรงนี้ เพราะ
คือทางวัดก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เพราะลูกสะใภ้อยู่ที่นั่นเช็คข้อมูลไป
เกิดเหตุหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ชนคุณลุงวัย 54 ปี โดยหนุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์ล้มกลางถนนโดนรถที่ตามหลังทับดับคาที่ค่ะ เวลา 21 นาฬิกาวันที่ 7 เมษายน 2565 พันตำรวจโทชำนาญบุญเหมาะรองผู้กำกับการสอบสวนร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มกลางถนน บริเวณถนนสายบายพาสชะอำปราณบุรีขาเข้ากรุงเทพมหานคร ตำบลสามพระยา อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี มีผู้เสียชีวิต1รายและบาดเจ็บสาหัส1ราย จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมอาสาสมัครกู้ภัยสว่างสรรเพชร ที่เกิดเหตุบริเวณทางเข้าหมู่บ้านดอนมะกอกบนถนนพบร่างของนายวราวุฒิสิงห์งามอายุ 30 ปีชาวอำเภอหัวหิน ผู้เสียชีวิตในสภาพสวมเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขาสั้นหน้าผากมีรอยกะโหลกแตกร้าวใบหน้ามีเลือดท่วมนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนใกล้กันพบรถจักรยานยนต์สีแดงยี่ห้อฮอนด้าป้ายทะเบียน 1 กไก่ททหาร 3694 จังหวัดเพชรบุรีล้มกลางถนนได้รับบาดเจ็บเสียหายที่เกิดเหตุยังพบหมวกกันน็อกมือถือ3เครื่องโน้ตบุ๊ก1เครื่องของผู้เสียชีวิตแตกกระจัดกระจายเต็มถนนส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสชื่อนายพอดเพชรกระโทกอายุ 54 ปีชาวบุรีรัมย์กู้ภัยได้นำตัวส่งโรงพยาบาลชะอำไปก่อนหน้านี้แล้วนายณรงค์เกตแก้วอายุ 28 ปีเพื่อนของนายพอดที่มาด้วยกันเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนได้ขับรถกระบะตอนครึ่งป้ายทะเบียนบใบไม้รอเรือ 8689 จังหวัดสุราษฎร์ธานีออกมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยตนพาครอบครัวไปเที่ยวที่บ้านของนายพอดที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยมีนายพอดนั่งมาด้วยพอมาถึงที่เกิดเหตุรถได้เสียจึงจอดข้างทางเปิดไฟกระพริบขอทางไว้เนื่องจากไฟทางส่องสว่างริมถนนไม่ติดเป็นแนวยาวทำให้ถนนมืดสนิทจากนั้นนายพอดได้เปิดประตูลงไปดูรถที่เสียอยู่ริมทางจากนั้นได้มีรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตวิ่งมาชนนายพอดจนร่างกระเด็นไปบนถนนได้รับบาดเจ็บสาหัสดังกล่าวก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะเสียหลักล้มลงบนถนนจนถูกรถที่ตามหลังมาทับจนเสียชีวิตดังกล่าวเบื้องต้นคาดว่าผู้เสียชีวิตกำลังขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านประกอบกับไฟทางส่องสว่างบริเวณที่เกิดเหตุดับเป็นแนวยาวนานนับเดือนแล้วส่งผลให้ถนนมืดสนิททำให้ผู้เสียชีวิตมองไม่เห็นนายพอดที่ยืนอยู่ข้างรถจนถูกรถจักรยานยนต์ชนได้รับบาดเจ็บสาหัสดังกล่าว พิสูจน์หลักฐานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบรถคันประสบเหตุจมน้ำค่ะ จากกรณีพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธร300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบซากรถเก๋งยี่ห้อนิสสันมาร์ชสีบรอนซ์จมในลำห้วยที่หมู่ 4 บ้านศาลาไหลตำบลไร่เก่าอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งภายในพบศพของนายคมศักดิ์สุนทรสาทูลอายุ 43 ปีชาวจังหวัดชลบุรีล่าสุดเมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 7 เมษายน 2565 เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ทำการตรวจพิสูจน์ซากรถอย่างละเอียดอีกครั้งที่บริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจภูธร300ยอดพร้อมกันนี้ได้ทำการจำลองเส้นทางที่รถวิ่งมาจนถึงจุดเกิดเหตุเพื่อหาหลักฐานว่าสาเหตุที่รถจมน้ำเป็นเพราะอุบัติเหตุหรือไม่เนื่องจากผู้เสียชีวิตเดินทางมาจากต่างจังหวัดอาจจะไม่ชินเส้นทางหรือหลง GPS ตามที่พนักงานสอบสวนสันนิษฐานสาเหตุจากการเกิดอุบัติเหตุไว้เบื้องต้นเพียงประเด็นเดียวขณะที่ร่างของผู้เสียชีวิตหลังจากมูลนิธิกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล300ยอดเจ้าหน้าที่จะนำศพส่งผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชเพื่อหาสาเหตุการตายอีกครั้ง ขณะที่ลูกสาวและญาติของผู้เสียชีวิตได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุพร้อมให้ปากคำในเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตนเองเป็นลูกสาวอยู่ที่จังหวัดชลบุรีแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับพ่อแต่พอพ่อออกเดินทางก็ได้โทรคุยกันแต่พ่อก็ไม่ได้บอกว่าจะไปไหนจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันจนมาทราบข่าวจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อคืนนี้เบื้องต้นทราบว่าพ่อตนเองเดินทางมาจากบ้านพักที่นครปฐมเพื่อไปหาภรรยาใหม่ที่จังหวัดชุมพรตอนรถยกขึ้นมาผู้เสียชีวิตอยู่ในรถพิสูจน์ทราบว่าเป็นใครก็ได้ติดต่อไปที่ลูกสาวและจากการตรวจสอบสภาพศพไม่มีร่องรอยบาดแผลยกเว้นที่ศีรษะมีรอยบวมเล็กน้อยและจะได้ดำเนินการส่งศพผู้ตายไปที่นิติเวชสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ก่อนหน้านั้นมีพยานพบผู้ตายก่อนเกิดเหตุผู้ตายมาสอบถามเส้นทางเพื่อที่จะหลบเส้นทางโดยไม่ต้องผ่านด่านตรวจและขับเข้าเส้นทางข้างที่ว่าการอำเภอคำให้การของพยานบอกว่าลักษณะเหมือนมีอาการเมาซึ่งวันนี้กองพิสูจน์หลักฐานได้มาร่วมตรวจรถคันที่เกิดเหตุและที่เกิดเหตุให้ละเอียดอีกครั้งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ส่งร่างผู้เสียชีวิตไปผ่าชันสูตรที่สถาบันนิติเวชอีกครั้งเพื่อไขประเด็นข้อสงสัยของลูกสาวและญาติรวมถึงต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ว่าสาเหตุการตายที่แท้จริงเกิดจากอะไรกันแน่ อำเภอ300ยอดได้จัดงานสับปะรดสยามโก300ยอดค่ะ เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 7 เมษายน 2565 นายไพศาล เช่าประกาศในอำเภอ300ยอดเป็นประธานเปิดงานสับปะรดสยามโก300ยอดนายนพดล เบญจกุล เกษตรอำเภอ300ยอดกล่าวต้อนรับโดยมีนายวันชัย นินวงศ์เกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดและประชาชนทั่วไปร่วมในพิธีเปิดด้านนายชาญชัย ธนกมลประดิษฐ์ประธานกลุ่มผู้ปลูกสับปะรดสยามโก300ยอดกล่าวว่าอำเภอ300ยอดประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรและสับปะรดเป็นผลไม้อีกหนึ่งชนิดที่นิยมปลูกกันมากแต่ด้วยสถานการณ์ราคาสับปะรดตกต่ำมาตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทำให้เกษตรกรเริ่มปรับเปลี่ยนการปลูกสับปะรดเพื่อส่งเข้าโรงงานมาเป็นสับปะรดผลสดมากขึ้นซึ่งสับปะรดสยามโกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยลดความเสี่ยงด้านราคาผลผลิตสับปะรดโรงงานตกต่ำและยังมีคุณสมบัติที่โดดเด่นคือรสชาติหวานหอมเนื้อเหลืองวิตามินซีสูงเก็บไว้ได้นานและที่สำคัญกินแล้วไม่กัดลิ้นอีกด้วยดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งในการส่งเสริมการผลิตและการตลาดจึงต้องเน้นเรื่องของการประชาสัมพันธ์รวมทั้งเชื่อมโยงเครือข่ายและสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มผู้ปลูกสับปะรดเพิ่มโอกาสและช่องทางการจำหน่ายให้เป็นที่รู้จักแก่ผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นสำหรับงานดังกล่าวได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6-10 เมษายน 2565 ณ สถานีบริการปั๊มน้ำมันปตท. 300 ยอดฝั่งขาล่องใต้ และจะนำไปจำหน่ายที่ปั๊มปตท.ศาลาไลฝั่งขึ้นกรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 15-17 เมษายน 2565 ผู้ใช้รถใช้ถนนหรือประชาชนทั่วไป สามารถแวะชิมและอุดหนุนเกษตรกรกันได้ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการรายงานสถานการณ์ข่าวภายในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง 4 เจียนตึง cabletv หรือผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆได้ทางเพจ Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ได้ที่ GTV NEWS cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ